เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการจ่ายไฟฟ้าในเมืองใหญ่ มีความเป็นเมืองที่ทันสมัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจล้านบาท โดยเริ่มดำเนินการโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สายไฟฟ้าและสายสื่อสาร บริเวณถนนสุรนารีตั้งถึงศาลหลักเมือง จะมีการปรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับความร่วมมือและการสนับสนุน
ระวังใส่ พี พี อี ระวังบน ระวังล่าง ทำงาน
โอเคค่ะ ในพิธีนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ขบวนรถนะคะขอให้น้องๆในขบวนรถนะคะปฏิบัติงานด้วย
ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสอง ได้ให้เขตปรับ
ยื่นมาเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมาไกลแค่ไหน นี่เราซ้ายออก ซ้ายออกเนี่ย
ลองลอง ลองลองร้อยแปดห้า
อันดับแรกเลยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของความมั่นคง ความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้านะครับ โอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าดับไฟฟ้าตกเนี่ยไม่มี เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะมากระทบกับมันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ เรื่องของรถชนเสาอะไรก็จะไม่เกิด เรื่องของจากสัตว์จากต้นไม้ก็ไม่มี เพราะฉะนั้น ชัดเลยก็คือเรื่องของความมั่นคงในการจ่ายไฟที่ประชาชนจะได้รับความปลอดภัย แต่ที่สำคัญไปนั้นอีกอันหนึ่งก็คือทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ เห็นว่ารอบย่าโมที่เรารื้อเสาไปแล้วเนี่ยสวยงามมาก ต่อไปมันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกแหล่งหนึ่งนะครับ แล้ว โคราชเราหรือนครราชสีมาเนี่ยเราทำทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ถนนนะครับ วงเงินวงเงินประมาณ สองพัน กว่าล้านเนี่ย ทั้งหมดในเขตเทศบาลจะไม่มีเสาไม่มีสายโดยเฉพาะไอ้สายสื่อสารที่รุงรังอย่างที่ท่านนายกได้บอกไว้แล้วนะเราเอาลงดินตอนนี้เลยนะครับ มันก็จะสวยงามนะครับ ความสวยงามของบ้านเมืองนะครับแล้วมันจะมีคนท่องเที่ยวมันก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนะครับ ได้มาอีก